ครับ เพิ่งดูบอลจบฮะ ก็ เอซีมิลานเพิ่งชนะ เอ่อ คิโวไป สามหนึ่ง ก็เพิ่งได้ประตู ชัยก่อน เอ่อ ประตูปิดท้ายจากโรบินโญ่สดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้ครับ ก่อนเกมจบ ก็เก็บอีกสามแต้มครับ ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราว ก็เตะคู่แรกของวีคนี้นะฮะ ส่วนคู่ก่อนหน้านี้อีกทีมที่เชียร์อย่างแมนยูนี่ก็ยิ่งเล่นก็ยิ่งแย่นะ มันเหมือนหมดความมั่นใจกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พลาดแล้วพลาดอีก อย่างวันนี้ฟานเดอร์ซาก็พลาด ก็ สะดุดในบ้านเป็นครั้งแรกหลังชนะรวดก็ นอกจากเสมอนอกบ้านแล้ววันนี้ก็เสมอในบ้านเสมอทีมอย่างเวสต์บอมนะครับ โดน ไปให้ของขวัญเขาซะ แล้วก็ไม่มีปัญญายิงเขาคืน เพราะว่ามันหมดความมั่นใจแล้วครับ ยิ่งเล่นยิ่งแย่ ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่แมนยู ไม่รู้เฟอร์กี้จะนิ่งนอนใจอยู่ได้แค่ไหน ก็จบแล้วครับ สองคู่วันวันนี้ก็ได้เวลานอนแล้วล่ะ ยังไง ราตรีสวัสดิ์ครับคืนนี้